ดีครับวันนี้เราก็มารออยู่คนหนึ่งนะครับเรามาคบกัน3คนนะครับ เพื่อนเพื่อนปวดท้องนะครับกำลังขี้อยู่ที่หอนะครับเรารอเพื่อนอยู่ครับตอนนี้มาแล้วครับผมคนสุดท้ายบ้านอยู่ไหนนะครับบ้านอยู่ไหน
เชียงราย
บ้านอยู่เชียงรายนะครับผมโอ้โหมาสาย
ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงขับรถมา
ครับผม เขานัดกี่โมงเขานัดกี่โมง
ครับเท่าไหร่วะ
เขานัด8 โมงครับผมตอนนี้มาจะ10 โมงแล้วครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Glof Fee นะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
ไปวัดเกตค่ะ
วัดเกตการามครับ
ครับผมเราไม่รีรออะไรนะครับเนื่องจากเราเพื่อนเราคนนี้มาสายนะครับ ก็เลยทำให้เวลานั้นเกินเลยไปนะครับเราจะไป วัดเกตการามพร้อมกันเลยนะครับผม
I ain't worried about nothing. I ain't worried about nada. You're sitting pretty impatient, girl, I know you gotta put them in hours, baby, make it harder. You're sending pic after picture, girl, give me fire. You know I'm always on the night shift, and you can stand these nights alone. Yeah, you don't need no explanation, 'cause baby, I'm the boss at home. <laughs> I ain't gotta go to work, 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 work. But I gotta put in work, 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 work. I ain't gotta go to work, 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 work.
ตอนนี้เรามาถึงที่วัดเกตแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่แค่ด้านหน้ามันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเถอะเร็ว
อันดับแรกนะครับ เราจะพาทุกคนไปเราจะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ
ในพระวิหารแห่งนี้นะคะ เป็นพระวิหารที่แบบสวยมากๆแห่งที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เลยแบบพาทุกคน
ของเชียงใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ไหว้พระในวิหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปชมบรรยากาศรอบๆวัดกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราพาชมบรรยากาศข้างในแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะพาไปที่
บ้านเค้กคาเฟ่เปี่ยมสุขค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่บ้านเปี่ยมสุขแล้วนะคะ เราจะไปชมว่าข้างในมีคาเฟ่ มีน้ำ มีขนม มีเค้กอะไรให้เรากินบ้างน่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะของที่เราสั่งได้แล้วนะคะ ก็จะมีช็อกโกแลตกาน่านะคะแล้วก็เป็นบราวนี่ชีสเค้กส่วนนี้นะคะเป็นน้ำโกโก้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะคะ มือสั่นอย่างรุนแรง sorry ทุกคน มันอร่อยมากทุกคน
สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ช่อง Glof Fee ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
ที่เห็นว่าทอประกายดังดวงดาว ที่แท้มันคือความลวงจากดวงไฟ แผ่นฟ้าในเมืองแห่งฝันยิ่งย้ำให้ฉันยิ่งเหงาจับใจ